คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับถ้าคุณผู้ฟังจำได้เมื่อสักประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยมีกลุ่มกวีหญิงนะครับไปอ่านบทกวีแล้วก็ทำกิจกรรมที่บริเวณที่เราเรียกว่าหอศิลป์กรุงเทพนะครับตรงใกล้ๆกับมาบุญครอง ซึ่งในจำนวนนั้นก็มีกวีคนหนึ่งนะครับที่ทำกิจกรรมแล้วก็เป็นที่ สนใจของผู้คนที่ผ่านไปผ่านมารวมถึงคนที่ร่วมกิจกรรมด้วย ซึ่งก็คือผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับแม่น้ำ เรลลี่เป็นใคร เธอเขียนงานอะไรบ้าง และผลงานเล่มล่าสุดของเธอเนี่ยมีนัยยะสำคัญมีความหมายมีภาวะอย่างไรต่อการเป็นกวีของเธอนะครับ เราจะมาพูดคุยกันกับแม่น้ำ เรลลี่ครับ อยู่ในสายกับเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ เริ่มต้นกันที่คำถามแรกเลยกันแล้วกันนะครับอย่าเป็นลักษณะคำถามเลยครับ เอาเรียกว่าพูดคุยกันดีกว่านะฮะ
ค่ะ
รวมบทกวีเล่มล่าสุดเนี่ยดอกไม้สายน้ำและความรักเนี่ยเป็นยังไงครับ มีที่มาที่ไปยังไงครับ
ค่ะที่มาที่ไปก็น่าจะเป็นเรื่องราวของชีวิตของเรามากกว่านะคะ
ครับ
ถ้าพูดย่อๆก็คือว่ามันเป็นประสบการณ์ทางด้านความรักความทรงจำแล้วก็ความหวัง
ครับ
ความผิดหวังความสิ้นหวัง ค่ะทุกๆอย่างก็รวมอยู่ในเล่มนี้บางทีก็บางบทก็อาจจะเป็นทัศนะที่เรามีต่อโลก
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็มีเรื่องของความเป็นผู้หญิงค่ะประสบการณ์ของความเป็นผู้หญิงที่มีต่อความรัก
ครับ
ซึ่งผู้ชายอาจจะรู้สึกไม่เหมือนเราค่ะเล่มนี้ก็จะประมาณนี้
อืมอืม แต่เห็นหน้าปกแล้วก็สวยนะครับ เรียกว่าน่าสนใจทีเดียวและชวนให้อ่านเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็เห็น
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
เล่มนี้รวบรวมอยู่นานไหมครับ กว่าจะได้ออกมาเป็นเนื้อหาของเล่มนี้ครับ
บทกวีเล่มนี้เขียนประมาณ7หรือ8ปี
ครับผม
ที่แล้วนะคะ
ครับ
ไม่ได้เขียนทีเดียวรวมออกมาเป็นเล่มก็
ใช่ใช่
ค่อยๆทยอยเขียนมาตั้งแต่ตอนอายุประมาณ46 47นะคะ
ครับครับ
แล้วทุกครั้งที่เขียนเนี่ย มันจะเป็นการเขียนแบบ ต้องรู้สึกเจ็บปวดต้องรู้สึกรวดร้าวต้องรู้สึกร้าวรานเนี่ยค่ะ
อืม
ก็เลยเขียนออกมา
ครับ
จะไม่ได้เขียนในลักษณะที่ว่าวางแผนไว้ว่าจะเขียนให้ใครอ่านโดยส่วนรวมของเล่มนี้เนี่ยเขียนเพราะว่า ต้องการเหมือนเยียวยาตัวเองมากกว่าค่ะอาจารย์เหมือนว่า
ใช่ใช่
คือฉันต้องเขียนนะคือถ้าไม่เขียนฉันรู้สึกว่าฉันบาดเจ็บอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่เป็นการระบายอารมณ์ความรู้สึกออกมานะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็จริงๆเนี่ยคุณผู้ฟังครับก่อนหน้าที่จะเข้ารายการเนี่ยเราคุยกับแม่น้ำ เรลลี่นะฮะว่าเริ่มเขียนงานเนี่ยจริงๆเนี่ยก่อนหน้านั้นนะฮะอยากให้เล่าถึงประสบการณ์การเขียนบทกวีในช่วงที่ไปเรียนต่อที่ประเทศอินเดียนิดหนึ่งครับ
ค่ะตอนที่อยู่ประเทศอินเดียเนี่ยก็ได้เขียนบทกวีไว้จำนวนหนึ่งนะคะแต่ก็ไม่ได้ตีพิมพ์
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่เป็นการเขียนจากความประทับใจ ที่เรามีต่อมิตรภาพ
ครับ
เช่นเราพบเจอเพื่อนดีๆเพื่อนที่น่ารักอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เวลามีเทศกาลอะไรดีๆหรือมีกิจกรรมดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเขียนให้เขาเราจะเขียนใส่กระดาษอะค่ะอาจารย์
อื ม ครับครับ
เขียนใส่กระดาษเสร็จแล้วเราก็จะใส่ซองจดหมายแล้วก็ไปยื่นให้เขา
เออ
เขียนให้หลายๆคนนะคะอาจารย์เขียนเป็นแบบเป็นเครื่องหมายของมิตรภาพว่าฉันรักเธอนะ
ครับครับ อา
ฉัน มีความทรงจำที่ดีกับเธอฉันคิดถึงเธอ
ครับ ครับปรารถนาดีกับเธอเช่นในวาระพิเศษต่างๆของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมเออนะแล้วอย่างที่พี่เล่าให้ฟังก็คือว่าที่อินเดียเนี่ยสภาพแวดล้อมหลายๆอย่างเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากจะเขียนบทกวีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสภาพแวดล้อมนี่เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะคะอาจารย์
ครับ
ที่อินเดียเนี่ย เมืองพอดีโชคดีว่าเมืองที่เราอยู่อะค่ะอาจารย์เป็นเมืองที่ เป็นเมืองภูเขาเนาะ
อา
อะค่ะเป็นเมืองปูเน่เนี่ยเป็นเมืองที่
ครับ
อยู่กลางหุบเขาเลย อยู่ล้อมรอบด้วยหุบเขาอะค่ะอาจารย์แล้วก็มันจะอยู่ใกล้เมืองเมืองหนึ่งชื่อว่ามหาบิเลชวอร์ซึ่งเป็นสถานีตากอากาศของอาณานิคมเจ้าอาณานิคมอังกฤษนะคะ
ครับ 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 ครับ
เขาก็ จะจัดสถานที่ไว้อย่างสวยงามแล้วก็ คือพอเดินอย่างมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะเดินไปทางไหนนะคะอาจารย์พอเราไปดูตามพอยต์ตามจุดต่างๆเนี่ย
อืม
ก็จะมีป่าค่ะมีป่าเนี่ยตรงเส้นทางที่เดินไปก็เลยเป็น canopy ก็คือเหมือนเป็นกิ่งไม้ต้นไม้ใหญ่ที่เขามาโอบล้อมกันเหมือนอุโมงค์อะค่ะอาจารย์
อ๋อ ครับครับ
สมัยตอนเราไปเรียนมันเป็นแบบนั้นแล้วเราก็จะเดินตามเส้นทางพวกนี้แล้วช่วงปลายฝนปนหนาวเนี่ยหมอกก็จะลอดลงมาตามซุ้มไม้อะค่ะอาจารย์มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่เรารู้สึกว่าโอ้โห
อืม
มันงดงามอ่ะอาจารย์จนต้องถ่ายทอดออกมาไม่เขียนออกมาคงไม่ได้อะค่ะ
ครับ ใช
มันง่ดงามมากแต่จะเขียนถึงใครล่ะ ก็ต้องเขียนถึงคนที่เรารักเนาะไม่ว่าจะเป็นเพื่อน
ถูกต้อง ครับ
หรือที่สำคัญคนที่เราแบบแอบหลงรักเขานิดๆแอบกิ๊กเขานิดๆอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม <chuckles> อาๆๆใช่ๆๆ
จะทำให้บทกวีของเราสวยงามยิ่งกว่าแบบ
อืม
ยิ่งกว่าเขียนแบบเขียนธรรมดานะในความคิดของเรา
ถูกต้อง มันมีพลังอยู่ในนั้นนะการที่เรามีแรงบันดาลใจแบบเนี้ยรวมถึงมีเป้าหมายจุดประสงค์อย่างที่พี่ว่ามาเนี่ยมันจะทำให้งานออกมางามแล้วก็มีพลังผมเชื่อว่าคนที่เขียนบทกวีเนี่ยจะเข้าใจตรงนี้ได้ดีเลยทีเดียวอ้าวไหนๆก็พูดถึงหนังสือผลงานเล่มใหม่มาแล้วเนี่ยนะครับในรวมบทกวีเล่มนี้เนี่ยเล่มที่เป็นผลงานเล่มล่าสุดของเราเนี่ยนะครับดอกไม้สายน้ำความรักเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมเคยถามพี่ครั้งหนึ่งว่าทั้งเล่มเนี่ยชอบบทไหนเป็นพิเศษพี่พอจะเล่าที่มาที่ไปแล้วก็บริบทแวดล้อมของงานชิ้นนี้รวมถึงขอถือโอกาสให้พี่อ่านให้เราฟังด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เล่มนี้บทที่ชอบที่สุดคือบทหิมาลัยค่ะที่พี่ชอบที่สุดเพราะว่า
ครับ
มันคือชีวิตของพี่อะค่ะอาจารย์
อืมอืมครับ
ตอนพี่อยู่อินเดียเนี่ยนะ
ครับ
พี่เคยมีคนรัก
ครับ
อยู่ที่ภูเขาหิมาลัย
ครับ
เมืองที่พี่เรียนเนี่ยมันเป็นเมืองอีกรัฐหนึ่งค่ะ
ครับ
ห่างกันเนี่ยต้องใช้เวลาในการเดินทางในการที่เราจะไปพบคนรักของเราเนี่ย
ครับ
ใช้เวลาเดินทางด้วยรถไฟประมาณ2 คืน
โอ้โฮ
ค่ะ2 คืนยังไม่พอนะคะ
อา ครับ
ต้องไปพักรอที่เมืองกัลกัตตาอีกประมาณ10 ชั่วโมงแล้วถึงจะขึ้นรถจากที่เมืองกัลกัตตาไปอีก14
โอ้โฮ
ชั่วโมงไปถึงเช้าอีกวันหนึ่งแต่นั้นก็ยังไม่เจอนะคะ
คือ ครับ
ต้องรอนั่งรถจี๊ปไต่เขาขึ้นไปอีกประมาณ3
อา
ชั่วโมงครึ่งถึง4 ชั่วโมงค่ะ
อืม ครับ
รวมแล้วก็ประมาณ4 วัน
4วันไปกลับก็เกือบ2อาทิตย์แล้ว <chuckles> ครับเออ
ใช่ค่ะ ก็คือ มันเป็นเมืองที่คนรักของพี่อยู่ที่นั่นแล้วก็ที่สีดของพี่เองก็
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ทำที่นั่น
คุณผู้ฟังที่เคารพครับเราจะเห็นแรงบันดาลใจและ แรงผลักดันหลายๆอย่างนะครับกับความรักเนี่ยเป็นได้ทุกอย่างจริงครับและในกรณีที่พูดให้เราฟังเมื่อกี้เนี่ยยิ่งทำให้เราเข้าใจได้ดีเลยว่าระยะทางไม่ใช่อุปสรรคแต่สิ่งที่มันอยู่ในใจต่างหากที่เป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้ามพ้นอุปสรรคเหล่านั้นเพื่อที่จะไปหาคนที่เรารักนะฮะเรามาฟังกันต่อเลยครับเชิญครับพี่ครับ
ค่ะพอไปอยู่ที่นั่นเนี่ยพี่ก็ชอบบรรยากาศมากๆคุณลองนึกถึงภูเขาหิมาลัยอ่ะที่มันแบบมันกว้างใหญ่มากแล้วมันก็ลึกมากอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ตอนเช้าๆก็จะมีหมอกลอยมานะพี่ก็จะชอบไปนั่งร้านชาค่ะที่มันมีระเบียงยื่นเข้าไปตรงที่ตรงเชิงตรงเขาที่มันมีหมอกอะค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วที่นั่นก็จะมีเขาเรียกว่ามีเครื่องดื่มพื้นเมือง
อืม
เรียกว่าชัง ค่ะ ฉังเขาทำมาจากพวกข้าวฟ่างอะไรเงี้ย
อ๋อครับผม
มันก็จะเมาๆอารมณ์สาโทนะคะ
อ๋อ
ใช่ พี่ก็ดื่มไปแล้วก็เขียนกวีไปค่ะอาจารย์
อืมอืม
ค่ะ ตั้งแต่นั้นมามันก็เลยมีความรู้สึกว่าหิมาลัยเนี่ย มันเอาชีวิตของเราไปส่วนหนึ่งนะคะ
อาครับ
แต่ว่าด้วยความที่คนรักของพี่เป็นคนต่างชาติโดยเงื่อนไขทางสังคมเนี่ย
ครับ
พี่ก็อยู่กับเขาไม่ได้ เพราะว่าเราเรียนตั้งเยอะเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
จะให้เราแบบ ไปเป็นแม่บ้านแล้วก็ ขายร้านชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยหรือร้านอาหารเป็นเถ้าแก่เนี้ยอยู่
อืม ครับ
ที่ชุมชนทิเบตเนี่ย
ครับ
พี่ก็คงจะอยู่ยากค่ะสุดท้ายก็เลย
เออ
ต้องกลับมาเมืองไทยเนาะแต่ว่าความทรงจำเนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดของพี่อะ
อา ใช่ ใช่ครับ
อาจารย์มันเป็นช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดค่ะพี่มันเป็นวัยสาวที่สวยงามมันเป็นวัยที่เรากำลังแบบ
ใช่
มี passion กับทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามามี passion กับการเรียนมี
คือ
passion กับความรัก
ครับ
ซึ่งตอนนี้เมื่อกลับมาย้อนดูตอนนี้ มันไม่มีแบบนั้นแล้วค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วบทกวีเนี่ยมันก็เป็นหนทางเดียวที่ทำให้พี่ได้ย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลาที่แสนงามที่สุดในชีวิตพี่
ครับอืม
ค่ะนี่ก็เลยคือเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงชอบบทกวีหิมาลัยที่สุดในเล่มนี้
ครับผมอยากฟังแล้วครับแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยก็อยากฟังความงดงามของบทกวีหิมาลัยเช่นกันครับ
ฉันคิดถึงเธอ ขุนเขาหิมาลัย คิดถึงประกายทองของสีส้มอมชมพู สุกปลั่ง ดังดาวกระพริบ พวยพุ่งขึ้นมาจากยอดเขาสีน้ำเงิน ฉันเบิกบานใจ ยามได้สบตาเธอผ่านแสงแรกของอรุณรุ่ง ฉันคิดถึงเธอ ขุนเขาหิมาลัย คิดถึงอกกว้างของเธอ ที่ฉันเคยอยากปีนป่าย คิดถึงแขนแข็งแรงของเธอ ที่ฉันเคยฉุดกระชาก ขณะเดินเล่นใต้ต้นสน เธอเพียงแต่ยืนนิ่งๆและยื่นมือออกมาให้ฉันเกาะเล่นได้ตามอำเภอใจ ราวเด็กหญิงตัวเล็กๆฉันคิดถึงเธอขุนเขาหิมาลัย คิดถึงธารหิมะขาวบริสุทธิ์ ที่ละลายกลายเป็นสายน้ำกว้างใหญ่ บางครั้งมวลอุทกของเธอ เร่าร้อนหลั่งแรงและกราดเกรี้ยวแต่บางครั้งกลับอ่อนโยนและอ่อนหวานจนแทบไม่น่าเชื่อ แม่น้ำคือบทกวีของเธอใช่ไหม ฉันคิดถึงเธอขุนเขาหิมาลัย คิดถึงความยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยประกาศตนของเธอ คิดถึงความกรุณาปราณี ที่เธอมอบให้ผู้คนอย่างเงียบๆ เธอคือความสงบที่ทรงพลังอำนาจ การดำรงอยู่ของเธอสง่างาม เป็นอุดมคติของนักฝัน เมื่อมิอาจครอบครอง ฉันจึงทำได้เพียงแค่คิดถึง โอ้ขุนเขาหิมาลัย เธอผู้เป็นดั่งชีวิตของเผ่าชนทั้งปวง ฉันจะบอกเล่าเรื่องราวของเธอ ขับขานความยิ่งใหญ่ของเธอ สดุดีความงดงามของเธอ ผ่านจินตนาการของดวงวิญญาณเล็กๆ ดังเช่นที่นักดนตรี กวี ศิลปิน และนักปีนเขาทั้งหลายได้เคยกระทำไว้ ฉันจะทำเช่นนี้ เช่นนี้ เช่นนี้ ทุกครั้งที่ฉันคิดถึง ฉันจะทำเช่นนี้ เช่นนี้ เช่นนี้ จนกว่าจะถึงเวลาจากพราก ฉันจะทำเช่นนี้ เช่นนี้ เช่นนี้ จนกว่าฉันจะหลอมรวม เป็นหนึ่งเดียวกับเธอ ชั่วกัปกัลป์ ฉันคิดถึงเธอ ขุนเขาหิมาลัย ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยครับพี่ครับขอบพระคุณมากๆผมเชื่ออย่างนี้นะครับว่าใครที่ได้ฟังบทนี้แล้วคิดตามนะฮะจะเห็นถึงทั้งในแง่ของภาพลักษณ์อารมณ์ความรู้สึกต่างๆรวมถึงความงดงามของภาษาจังหวะของถ้อยคำ บทกวีอื่นๆในเล่มนี้ก็จะมีความงามไม่น้อยไปกว่าบทเรื่องหิมาลัยด้วยเช่นกันครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับยังไงเนี่ยเราก็น่าจะได้มีโอกาสได้อ่าน รวมบทกวีเล่มนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าเพื่อให้เราได้ซึมซับเอาความงดงามเก็บเกี่ยวเอาความงดงามอารมณ์ความรู้สึกที่ดีของข้อเขียนเหล่านี้มาทำให้จิตใจของเรามีความสุนทรีมีความงามนะฮะสัมผัสได้ถึงความงามของถ้อยคำของภาษาของภาพต่างๆที่กวีต้องการนำเสนอครับผมว่าหนังสือเล่มนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะได้อ่านเป็นอย่างยิ่งนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับนอกจากแม่น้ำแรลลี่จะเขียนบทกวีแล้วเนี่ยเธอยังมีช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสารคดีพี่ทำงานสารคดียังไงบ้างครับ
งานสารคดีเนี่ยเป็นงานที่เป็น passion ของพี่
ครับ
มาตั้งแต่เป็นสาวน้อยเลยค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเขียนก่อนบทกวีด้วยนะคะ
ครับผม
พี่เขียนสารคดีตั้งแต่อายุประมาณ 25ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ ที่เริ่มต้นเขียนเนี่ยเนื่องจากว่า คือต้องเข้าใจอารมณ์ของเด็กสาวสมัยนั้นเนาะนะคะ
ครับผม
พอดีพี่เป็นเด็กสาวในยุค ที่เรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นปลายยุคแสวงหาค่ะ
อ๋อครับผมครับ
คือก็ยังเป็นสมัยที่พี่โตเป็นเด็กสาวเนี่ยมันก็ยังได้รับอิทธิพลของยุคแสวงหาอยู่เป็นยุคที่คนอ่านหนังสือกันเยอะใช่ไหมคะเป็นยุคที่คน
ครับ ใช่ใช่
เดินทางแล้วก็คุณค่าของผู้หญิงสมัยนั้นน่ะในยุคแสวงหาหรือว่าในปลายยุคแสวงหาเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เขาก็ในความคิดของพี่เนี่ยเป็นยุคที่คุณค่าของผู้หญิงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความงามอย่างเดียวค่ะคืออยู่ที่สติปัญญาด้วยอันนี้จากการพูดคุยกับมิตรสหายที่อยู่
ครับ ใช่
ในยุคสมัยนั้นนะคะเราก็มาถามตัวเองว่าเฮ้ยแล้วเราจะเป็นผู้หญิงที่สวยได้ยังไง
ครับผม
เราคิดว่า ความสวยแค่ร่างกายของเราเนี่ยมันไม่เพียงพอสำหรับยุคสมัยซะแล้ว
อืม
ก็เลยคิดว่า ถ้าเราได้เขียนหนังสือถ้าเราได้มีความรู้เยอะๆเนี่ย เราจะต้องสวยทั้งสติปัญญาแล้วก็ทั้งจิตวิญญาณแน่นอนเลย
ใช่
นะคะนั่นก็คือเหตุผลว่า ทำให้พี่เริ่มต้นเดินทางค่ะสารคดีเรื่องช่วงแรกๆเลยที่พี่เดินทางไปเนี่ยพี่ก็ลงทุนบุกป่าฝ่าดงเข้าไปที่ค่ายมาเนปลอนะคะของท่านนายพลโบเมียอะค่ะพี่ก็ใช้เวลายาวนานมากเลยคือพี่ต้องไปนอน ในค่ายผู้อพยพก่อน
ครับ
คือทำให้ทางคนดูแลค่ายผู้อพยพเนี่ยเขาไว้ใจว่าเราไม่ได้เป็น spy ของพม่า
ใช่
หลังจากนั้นน่ะเขาถึงจะให้จดหมาย
อืม
ข้ามแม่น้ำไปค่ะ
ครับ
ซึ่งพี่ก็โชคดีตรงที่ว่า ผู้นำของกะเหรี่ยงทั้งหลายเนี่ยเขาก็เห็นความตั้งใจของพี่ค่ะก็ให้ความร่วมมือพี่ดีมากพี่ก็ได้ไปเก็บสารคดีดีๆตามริมแม่น้ำสารวินนะคะ
ครับ ครับแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องสนุกสักเท่าไหร่นะครับถ้าย้อนกลับไปนะอุปกรณ์ต่างๆนานาการสื่อสารการเดินทางก็คงจะ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยสมัยนี้เนี่ยเรียกว่าเด็กๆไปเลยใช่ไหมพี่
โอ้สมัยนั้นลำบากมากนะคะ
ครับ
คือมันใช้ใจอย่างเดียวไม่ได้ค่ะมันต้องใช้
ครับ
คือใจเนี่ยมันยังไม่พอมันจะต้องมีเขาเรียกว่า มีความบ้าด้วยค่ะอาจารย์
อืมอืม
แค่ใจอยากทุ่มเทให้สิ่งหนึ่งอ่ะมันไม่พอ
ครับ
มันต้องมีความบ้าด้วย
อา
บ้ายังไม่พอนะอาจารย์มันต้องมีความไร้เดียงสาด้วยความไร้เดียงสาหมายความว่า คุณต้องไม่รู้ว่าที่นั่นมันอันตรายอ่ะอาจารย์
อาใช่ๆ
คือพี่กลับมานึกดูสมัยนี้นะว่าโอ้โหทำไมเรากล้าจังเลย
เออ
คือสมัยนั้นน่ะด้วยความที่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่
เราก็เลยไม่รู้ว่ามันอันตรายเราก็ไปด้วยความเป็นเด็กสาวผู้แสวงหาผ
เออ เออู้
รักความรู้ผู้ต้องการเปิดโลกเปิดตัวเองเข้าไปสู่โลกใบใหม่อะไรประมาณนี้
ครับ อือฮึ อือฮึ
โดยที่เราไม่รู้เลยว่า ทุก step ที่เราย่างก้าวเข้าไปเนี่ยมันเต็มไปด้วยอันตรายค่ะอาจารย์
คือพูดง่ายๆว่าทุกลมหายใจทุกก้าวอะเนาะมันอย่างนั้นจริงๆนะพี่นะเออ
ใช่แต่ว่าพี่ก็นึกในใจว่าแต่เดี๋ยวนี้ความกล้าแบบนั้นของพี่ไม่มีแล้วนะคะ ไม่เหลือแล้วแต่ว่าเขียนพอพี่มาเขียนสารคดีครั้งใหม่เนี่ยพี่ก็จะปรับเปลี่ยนวิธีการเขียน
ครับ
คือพี่จะใช้การเขียนโดยใช้ approach แบบคนทำงานวิชาการมากขึ้นนะคะ
ครับผมอา
ค่ะคืออาจจะลุ่มลึกทางด้านวิธีการศึกษาประวัติศาสตร์มากขึ้นเอามาประกอบสารคดีก
ครับ ครับ
็จะทำให้สารคดีน่าสนใจโดยที่ตัวเราเนี่ยไม่ต้องเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงแบบเมื่อก่อน
ขนาดนั้นใช่ไหมครับเออ
ค่ะคือมันมีความไร้เดียงสาอยู่ค่ะอาจารย์
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้พอเราแก่มาเนี่ย เราก็เริ่มมีความกลัวเนาะอาจารย์เนาะ
อืมพูดถึงตรงนี้เนี่ยจะต้องถามก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่พี่บุกป่าฝ่าดงเข้าไปใช้คำนี้ได้เนาะพี่บุกป่าฝ่าดงเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
จนกระทั่งมาถึงตอนนี้เนี่ยข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเราได้เผยแพร่เป็นระยะๆใช่ไหมครับ
ข้อมูลเหล่านั้นส่วนใหญ่พี่จะตีพิมพ์ตามนิตยสารหรือไม่ก็เป็นหนังสือพิมพ์นะคะ
ครับผม
อย่างส่วนใหญ่พี่ก็จะพิมพ์ในผู้จัดการวิกเอนแล้วก็
ครับ
จุดประกายค่ะกรุงเทพธุรกิจจุดประกายเคยตีพิมพ์ในสยามรัฐครั้งสองครั้งอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แค่นั้นเองแต่ว่าสมัยนั้นน่ะพี่เองก็ทำงานเป็นนักเขียนสารคดีประจำ
อา อา ครับ
ที่นิตยสารไฮคลาสด้วย
โอ้ High Class
ส่วนหนึ่งก็เอาไปตีพิมพ์ตรงนั้นค่ะ
ครับครับ
แล้วมันก็มีบางช่วงสั้นๆที่ชีวิตเราก็ระเหเร่ร่อนเพราะว่าด้วยความเป็นคนแสวงหาพี่ก็เปลี่ยนงานบ่อยอะค่ะ
ครับ ครับ
ไม่ได้ทำแค่หนังสือพิมพ์เนาะ
ครับ
พี่เคยเป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์ด้วยนะคะ
อืม
บางช่วงพี่ก็ไปทำเป็นนักข่าววิทยุพี่ก็จะทำสารคดีวิทยุออกมาค่ะ
อา อา
ก็ใช้ข้อมูลเหล่านี้สลับกันไปสลับกันมาค่ะอาจารย์
อาเป็นชีวิตที่น่าสนใจ คือผู้หญิงคนหนึ่งทำอะไรได้มากกว่าที่หลายคนจะไปคิด ผมว่าถูกแล้วล่ะพี่ ถ้าพี่ไปเลี้ยงจามรีอยู่เชิงเขาหิมาลัยนี่พี่คงไม่รู้นะแต่มองในแง่โรแมนติกมันก็เป็นชีวิตที่เราเลือกอะนะฮะ
ค่ะแต่ว่า ในเชิงจิตวิญญาณพี่ว่ามันเราคิดว่าเราทำอะไรโลกอะไรให้กับโลกได้มากกว่าการเป็นแม่บ้านน่ะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ผมเห็นด้วยเลยผมเห็นด้วยเลยแล้วก็สิ่งที่พี่ทำอยู่ตอนเนี้ยเป็นสิ่งที่ยืนยัน
นะคะ
passion ในแต่ละช่วงเวลามาถึงตอนนี้จะให้เราไปโลดโผนเหมือนตอนอายุ20กว่าก็คงไม่ได้แต่ว่าเราก็ใช้ประสบการณ์เนาะพี่เนาะใช้ประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาตลอด20-30ปีเนี่ยมาทำงานในอีกรูปแบบหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับแล้วก็ผมเชื่อว่าพี่จะถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆออกมาให้เราได้อ่านกันอีกได้สัมผัสกันอีกนะครับอันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วพี่มีอะไรอยากจะฝากถึงนักอ่านรวมถึงน้องๆอาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วล่ะที่อยากจะเข้าสู่วงการการเขียนกวีบ้างไหมครับพี่ครับ
ค่ะพี่คิดว่า กวีเนี่ยมันเป็นเรื่องชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะเขียนกวีให้ดีอ่ะพี่คิดว่ามันมีองค์ประกอบหลายอย่างอยู่เนาะ
ครับ ครับ
อย่างแรกเลย คุณต้องใช้ชีวิตนะคะใช้ชีวิตอย่าให้ชีวิตมันใช้เราอันนี้คือสิ่งที่พี่เน้นเลยใช้ชีวิตหมายความว่าในวัยหนุ่มสาวเนี่ยคุณอยากทำอะไรทำเลย
อืม
นะคะแล้วในความคิดของพี่อ่ะ
ครับ
ด้วยความที่พี่เป็นคนที่ค่อนข้างสุดขั้วเนี่ย
ครับ
บางทีพี่รู้สึกว่าบางเรื่องที่เขาบอกว่า คุณไม่ควรทำนะแต่ใจพี่บอกว่า เฮ้ยอยากทำอ่ะพี่ก็ทำนะคะ แล้วพี่ก็ยอมรับผลของมันว่า หายนะมันก็จะเกิดแน่นอน
อืม
ถ้าทำ แต่ถ้าคุณอยากเป็นกวีอ่ะ บทกวีบางทีเนี่ยมันมาจากหายนะทางจิตใจนะอาจารย์มันมีคำกล่าวอยู่อันนึงว่า บทกวีเนี่ยมันไม่ใช่อะไรเลยนอกจากเสียงคร่ำครวญอันเจ็บปวดของกวีเองนั่นแหละเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าการใช้ชีวิต
อืม
ไม่ว่าชีวิตนั้นมันจะดีหรือไม่ดี คุณจะไต่เขาได้สู่จุดสุดยอดหรือว่าคุณจะตกเขาพี่ว่าเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นวัตถุดิบของการเขียนบทกวีทั้งนั้น
ครับ
นะคะแต่นั่นพี่คิดว่ายังไม่พอนะคะพี่คิดว่าการได้อ่านหนังสือดีๆ
ครับ ใช่
นะคะหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสังคมวัฒนธรรมเกี่ยวกับปรัชญา
ครับ
มันจะสร้างโลกทัศน์ที่ดีแล้วก็มุมมองที่ดีในการเขียนบทกวีค่ะ
ครับ
อันนี้พี่คิดว่าสำคัญแล้วที่อีกอย่างหนึ่งที่ คนอยากเป็นกวีเนี่ยควรจะทำเลยก็คือพี่คิดว่าการฟังเพลงสำคัญมากนะคะเพราะว่าเพลงเนี่ยหรือดนตรีเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่ามันคือบทกวีของสวรรค์นะคะอาจารย์ สิ่งนี้ก็จะช่วยหลอมให้เราเขียนบทกวีได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
อืม
แต่แน่นอนว่าการที่เราจะเขียนได้เนี่ยพี่คิดว่ามันต้องเคี่ยวกรำตัวเองด้วยการผ่านการอ่านมาอย่างเข้มข้น ไม่อย่างนั้นบทกวีของเราเนี่ยมันก็จะกลายเป็นบทกวีที่ลอยๆนะคะถ้าเป็นบทกวีรักบทกวีรักของเรามันก็จะไม่มีแง่มุมที่ สั่นสะเทือนหรือว่า ดึงออกมาจากจิตวิญญาณข้างในได้เท่าไหร่อะค่ะเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
ก่อนจะเขียนน่ะพี่คิดว่ามันต้องผ่านการอ่านเยอะมาก่อน เราไม่สามารถเป็นนักเขียนได้ถ้าเราไม่เป็นนักอ่านมาก่อนพี่คิดแบบนั้นนะคะ ซึ่งทุกวันนี้พี่เองพี่ก็คิดว่าพี่อ่านน้อยไปเพราะฉะนั้นเวลาที่พี่มีเวลาว่าง พี่จะอ่านหนังสือทุกครั้งที่พี่มีเวลาว่างค่ะเพราะว่า
ครับ
พี่ยังอยากเขียนต่อไปจนพี่อายุ90จนพี่ตายไปขาดน้ำหมึกค่ะไม่ว่าสิ่งที่พี่เขียนจะได้รับการตอบรับดีหรือไม่ดีเพราะการเขียนคือจิตวิญญาณของพี่
โอ้
ค่ะ
สุดยอดมากๆเลยครับนี่แหละครับนี่คือเจตจำนงของกวีคนหนึ่งนะฮะของนักเขียนคนหนึ่งที่ต้องการจะบอกกับผู้อ่านต้องการจะบอกกับทุกคนรวมถึงบอกกับโลกนี่คือแม่น้ำ เรลลี่ที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคำที่เธอพูดเอาไว้เนี่ยจะ อยู่ในใจของพวกเราแล้วก็ทำให้เราค่อยๆขบคิดแล้วก็เรียนรู้นะครับผมเชื่อว่าการเรียนรู้เนี่ยสำคัญวันนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆครับสำหรับ เวลาที่แม่น้ำ เรลลี่ให้กับเรานะครับถึงจะเป็นเวลาสั้นๆแต่ว่ามีพลังมีสาระที่จะทำให้ได้สาระแล้วก็ต่อยอดได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆครับยังไงก็รักษาสุขภาพแล้วเราจะรออ่านรวมบทกวีเล่มต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับผมขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน สำหรับท่านผู้ฟังที่มีความประสงค์จะสนับสนุนกิจการของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 910 9565 หรือที่อีเมล writerassocenter@gmail.com ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ